คือพระธาตุท่านเก็บไว้ที่นั้น เรา ข้อที่หนึ่ง เราเตรียมใจให้สำรวม แต่งกายให้เรียบร้อยให้ความเหมาะสมเหมือนเราจะอยู่ ไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ให้มีเกิดความรู้สึกอยู่ว่าอันนี้เป็นส่วน อธิปธาตุที่เหลืออยู่ของรูปขันธ์ขององค์ท่าน เราไม่ได้ทันเราระลึกไม่ได้ว่าสมัยพุทธกาลเราได้โอกาสกราบไหว้ ตัวท่านไหมแต่ว่าในโอกาสชาตินี้ส่วนที่เหลือของท่านที่ฝากไว้กับชาวโลกและอินพรหมเทพเทวาทั้งหลายก็อธิปธาตุนั้นเป็นส่วนรูปขันธ์ ส่วนนามธรรมท่านฝากไว้ในคำสั่งสอน ที่ออกจากดวงจิตดวงใจก็เลยจะมีสองอย่าง มีทั้งรูปขันธ์และก็มีคำสั่งสอน อาทิพระบรมธาตุนั้นเป็นส่วนของรูปขันธ์ มันก็เป็นส่วนของ รูปขันธ์ของท่านอยู่เราก็ยังมีโอกาสที่จะกราบไหว้อ่อนน้อมบูชาด้วยอามิสด้วย เราก็เลยควรจะทำความรู้สึกว่าเกิดพุทธานุสติ ระลึกถึงพุทธคุณ ระลึกถึงว่าท่านตรัสรู้ด้วยตนเองเป็นพระอรหันต์องค์แรกของโลก เป็นผู้ที่ประกาศศาสนาด้วยมหากรุณาคุณมหาวิสุทธิคุณมหาปัญญาคุณต่อสัตว์โลก และก็ได้ประกาศศาสนาให้พวกเรา มีแสงสว่างเกิดขึ้นในชีวิต และท่านก็ให้แสงสว่างแก่เราที่เรามากราบไหว้พระทูปนี้หรือเจดีย์องค์นี้เพราะเราก็มีศรัทธาระดับหนึ่ง เราก็เริ่มต้นด้วยศรัทธา และเมื่อเรากราบแล้วเราก็ระลึกถึงคำสั่งสอนที่ท่านสอนไว้ผู้ที่อ่อนน้อม ต่อ องค์เจดีย์หรือพระธูปนั้นและเคารพเราบูชา อามิสบูชาเช่น ดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆน้ำหอม เราก็ ระลึกถึงท่าน เราระลึกถึงบุญคุณของท่านแล้วเราก็จะได้ทำให้จิตเกิดปีติสุข ปีติสุขที่เกิดจากพุทธานุสติ ในขณะนั้นอาสวะกิเลสมันก็ไม่ปรากฏ จิตเป็นกุศล ก็เลยในการกระทำนั้นเราแสดงออกด้วยกิริยามารยาทและเครื่องถวายแล้ว โดยการกราบไหว้บูชาหรือเวียนเทียนสามรอบนั้น เราก็ถือว่าโอ้ได้ทำบุญเมื่อเราก็สวดระลึกถึงพุทธคุณ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธแล้วระลึกถึงความหมายเราก็จะได้สะสมว่าเราอยู่ตรงหน้ ส่วนที่เหลือของพระองค์ เป็นบุญของชีวิต
หนึ่งสองสาม
ดีแล้วที่ได้เกิดเป็นชาวพุทธ ดีแล้วที่เกิดในภูมิประเทศที่สนับสนุนพระพุทธศาสนา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดีแล้วที่ตัวเราเองมีโอกาสที่จะมากราบไหว้พระบรมธาตุด้วย ดีแล้วที่ยังมี ผู้มีศรัทธาเป็นมหากษัตริย์ที่ได้สืบทอดพระพุทธศาสนาและสนับสนุนพระพุทธศาสนาในประเทศไทย
หนึ่งสองสามสี่
และดีแล้วที่ตนเองก็ได้โอกาสมาเจอคณะสงฆ์ที่ยังศรัทธาและสอนคำสั่งสอน ที่ถูกต้องสมบูรณ์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และนำเราในทางที่เจริญ และดีแล้วสาธุการที่ตนเองก็มีศรัทธาที่จะประพฤติปฏิบัติต่อไป อย่างน้อยมีการกราบไหว้มีการสวดมนต์ในสถานที่นี้ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คือการขอพร
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม
มันก็เป็นสิ่งที่เราปรารถนาอยู่เราอยากจะได้นั่นแหละสิ่งที่เป็นมงคลให้เกิดขึ้น
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสอง
เราก็ต้องสำนึกระลึกถึงคำสั่งสอนพระเจ้าเวลากราบพระบรมธาตุกราบพระบรมธาตุด้วยศรัทธาอย่างเดียว
สามสี่ห้า ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่พอต้องกราบพระบรมธาตุด้วยปัญญาด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พิจารณาว่าอันนี้เป็นพระบรมธาตุแล้ว
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
ท่านตรัสนิพพานไปดีแล้ว
สามสี่
ท่านสอนอะไรบ้าง ทีนี้ท่านสอนให้เราเป็นผู้ขอพรตลอดไหม นะคือคนที่ขอเป็นคนจน
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เพราะถ้าเรามีแล้วไม่ต้องขอใครใช่ไหม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ใช่ไหมคนมีแล้วไม่ต้องขอ
ช
แต่ถ้าเราขอแล้วก็แสดงว่าเราขาดอะไรอยู่สิ่งที่เราขาดคือตัวปัญญาพุทธเจ้าว่าผลเกิดเพราะการกระทำเรามีการกระทำที่เป็นกุศลด้วยกายวาจาและจิตใจนั้น
ชะ ช ชะ สอบหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ผลดีก็จะปรากฏขึ้นมา
เจ็ด
เป็นวิภากกรรมขึ้นมานั่นแหละคือผลจากการกระทำก็เลยเมื่อเราจะได้ทำดี
เจ็ดแปดเก้าศูนย์
เราก็ได้นะเกิดผลดีถ้าเราทำชั่วก็เกิดผลชั่วอยู่ผลไม่ดีขึ้นมา เราก็เลยรู้ว่าเราไม่ต้องขอให้เราไปทำนะ เราทำตามพระพุทธเจ้าสอน ทำตามอริยมรรคแปดแล้วอันนั้นล่ะ ไม่ต้องขอละทำ นั่นแหละต้องเป็น action man action woman ใช่ไหม ไม่ใช่ขอมาแบมือขอไม่ขอยากจนขอนะเทวดาอินพรหมเทวดา มันไม่ใช่ พระพุทธเจ้าสอนทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผล ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดขอเท่าไหร่ก็ไม่เกิดเพราะเราไม่สร้างเหตุแต่ถ้าเราสร้างเหตุ ที่เป็นกุศล ผลก็ต้องเป็นกุศล แน่ใจในกฎแห่งกรรม พระเจ้ายังพูดอยู่ท่านเปรียบเทียบ ศรัทธาในพระสูตรท่านเปรียบเทียบศรัทธา เหมือนยักษ์ต้นใหญ่ มีกำลังมาก พลังมาก แข็งแรงมาก แต่ตาบอด มองไม่เห็นจะออกกำลังไปทางไหน แล้วท่านเปรียบว่าผู้มีปัญญาแต่ขาดศรัทธา เหมือนคนฉลาดตาดีนั่นน่ะนะ แต่ว่าพิการนะ เดินไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ แต่ท่านบอกว่าถ้ายักษ์ตนใหญ่ เอาคนพิการยกขึ้นมาแล้วก็ขี่คอ แล้วบอกทาง อะไรถูกอะไรผิดระวังที่นี้นะ พื้นไม่เสมอ อย่างนี้อย่างนั้น ไปด้วยกันได้ เพราะมีทั้งกำลัง และมีทั้งตาสว่าง รู้ทางที่ปลอดภัย ทางที่ไม่ปลอดภัย นี่นะก็เลยต้องเอาศรัทธากับปัญญาให้คู่กัน และขอให้ทำให้จิตอธิษฐานว่าการกราบพระบรมสุขธาตุแล้ว ขอให้บุญ